อ้าวเมย์
มีอะไรวะไอ้เบนซ์
ในที่สุดมึงก็มาสักทีกูรอมึงมานานมากเลยนะเว้ย นานจนรากจะงอกกูอยู่แล้วเนี่ย โอ้
รอกูแล้วมึงจะรอกูทำไมอ่ะ กูก็มีแฟนแล้วนะอีกอย่างอ่ะเราสองคนก็เป็นเพื่อนรักกันนะเว้ย อ้าวเฮ้ยแล้วโซ่ล็อกล้อกูหายไปไหนเนี่ย
ถ้ากูจำไม่ผิดอะนะ ไอโซ่ล็อกล้อมึงเนี่ยน่าจะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม
เออแล้วมึงรู้ได้ไงอ่ะ อ๋อหรือว่ามึงใช่ไหมที่เป็นคนขโมยไปอ่ะ
โอ้ยนางเมมึงแหกตาดูนี่ มึงเอาโซ่มาล็อกรถล้อกูทำไมวะเนี่ยฮะรถเราก็ไม่ได้เหมือนกันด้วยมึงโอ้โหอะไรของมึงวะเนี่ยกูเนี่ยนั่งรอมึงตั้งแต่เที่ยงจนเย็นแล้วเนี่ย
อุ้ยตุยแล้วขอโทษนะเว้ยเบนตอนแรกกูก็นึกว่าโดนขโมยไปอ่ะที่ไหนได้ ล็อกผิดคัน
โอ้ รถก็โอ้สีจะออกแตกต่างกันขนาดนี้มึงนี่ตาบอดสีหรือไงวะเนี่ย โอ้ แล้วกูก็ไปงานเกิดกูไม่ทันหรอกวันเกิดกู
อ้าววันนี้วันเกิดมึงเหรอวะ
กูเออดีว่าวันนี้วันเกิดกู
งั้นกูขอไปร่วมงานด้วยได้ปะ
เออได้ดิแต่มึงห้ามเอาไอ้โซ่บ้าบอนี้มานะโอ้เดี๋ยวมึงไปล็อกไปล็อกบ้านกูเดี๋ยวกูเข้าไม่ได้เดี๋ยวเป็นเรื่องอีก
<laughs> โอเคโอเค
โอ้
สุขสันต์วันเกิดนะเว้ยเบนซ์คือตอนแรกกูก็ว่าจะซื้อเค้กให้มึงแล้วแหละแต่เมื่อเช้าตอนที่เราเจอกันน่ะกูเห็นว่ามึงซื้อมาแล้วไงกูก็เลยไม่ได้ซื้อมาไว้ปีหน้านะปีหน้ากูซื้อให้มึงแน่นอนเลยโอเคนะเบนซ์
เออโอเคโอเคงั้นกูจะรอกินเค้กมึงปีหน้าแล้วกันนะ เออนั่งก่อนเลย
สุขสันต์วันเกิดนะเว้ยเบน
เฮ้ย
ทีแรกกูก็ตั้งใจจะซื้อเสื้อให้มึงแต่กลัวว่าซื้อมาแล้วไซส์มันจะไม่พอดีกับมึงอ่ะเดี๋ยวไว้ปีหน้ากูซื้อให้มึงแล้วกันเนาะ
โอเคงั้นกูจะรอใส่เสื้อมึงปีหน้าแล้วกันนะ อืมโอเคนั่งก่อนเลย
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะเว้ยเพื่อนรัก
เฮ้ย
แต่แต่กูก็ไม่มีอะไรจะให้มึงหรอกเพื่อน
แหมมึงนี่ชอบถ่อมตัวอยู่เลย <laughs> อ้าวไหนอะมึง เอาอะไรให้กูอะ
ก็กูบอกแล้วนี่ว่ากูไม่มีอะไรจะให้มึงอ่ะ
แม่ไม่มีอะไรจะให้แล้วมึงจกกระเป๋ากางเกงทำไมวะมึง
อ๋อ คือว่ากูจัดขอบกางเกงในอ่ะกางเกงในมารัดป่องแปงกูอ่ะเพื่อน
จัดของกางเกงในไม่มีอะไรจะให้กู มึงกลับไปเลยกลับเลย
เฮ้ยใจเย็นก่อนดิเพื่อนตอนแรกอ่ะกูก็กะว่าจะใส่ซองให้มึงนั่นแหละแต่เสียดายเงินเดือนกูไม่ออกอ่ะดิ เอาไว้ปีหน้าเพื่อนไว้ปีหน้าปีหน้ากูจะใส่ซองหนาๆให้มึงเลยเพื่อนเอาเลย
พูดจริงนะเว้ยครับโกหกนะ
จริงๆ อีหลีอีหลี
โอเคโอเคงั้นกูจะรอซองมึงปีหน้าแล้วกันนะมึงไปนั่งก่อนเลยนะเฮ้ย ก่อนที่มึงจะนั่งก่อนอ่ะมึงต้องให้เขาลุกก่อนนะมึงจะได้นั่งก่อน เลย โอ้ยเพื่อนกูแต่ละคนดีๆทั้งนั้น อาหารมาแล้วเว้ยพวกมึง อาหารมาแล้วอ่านี่ มีไก่ มีเป็ดนี่เว้ย มีปลา <laughs> นี่ปลานี่โอ้ยังดิ้นอยู่เลยนะนี่อ่าแถมมีกุ้งมังกรด้วยนะเว้ยนี่โอ้กุ้งมังกรมาอ่ะรีบกินนะเว้ยมันยังร้อนร้อนร้อนอยู่เลยกินตอนร้อนเนี่ยอร่อยมากเดี๋ยวถ้าเย็นมันจะไม่อร่อยนะเว้ย อ้าวเฮ้ย อ๋อลืมลืมเอาตะเกียบให้ <laughs> เพราะว่าทำไมไม่กินอ่าเอาตะเกียบหน่อยกินกิน กินกันเลยกินกันเลยฮะอ่าไม่เป็นไร อ่าไอ้กินกินกินอ่ามากินได้เลยเออกินอ่าเฮ้ยกินเลยนะเว้ย เอา รีบไปไหนอ่ะเฮ้ยกินให้หมดก่อนค่อยไปก็ได้กินหมดก่อนสิไปไหนอ่ะ แม่ จะมาเนียนกินฟรี ไม่ได้แดกกูล็อก ไอคิวสูงเว้ย ไอคิวสูงนะไม่ใช่ไอคิวศูนย์